สวัสดีครับพอดี ทีมงานล่าท้าพี่ป๋องฮะให้ผมเนี่ยมาล่าท้าพี่ป๋องครับเพราะพี่ป๋องเนี่ยเขาเนี่ยหายไปแล้วครับ ก็ภารกิจแรกนะครับเขาบอกให้ผม อืม เอ่อก็คือ เอ่อคืออะไรวะภารกิจแรกนั่นก็คือให้ปักดอกไม้ที่หมาศพหมาพี่ป๋องนะเอาไอ้นี่มันเขียวไม่ใช่เหรอ อันนี้มันก็เราได้ทำแบบนี้ครับก็เส้นภารกิจที่หนึ่งนะภารกิจที่สองนะครับ ก็คือให้มากินข้าวกับพี่ป๋องนะคุณทีมงานแม่งบ้าไอ้เหี้ยพี่ป๋องไม่กินข้าวด้วยนะไอ้เหี้ยมันจะกินได้ไงนะครับผมนะครับพี่ป๋องครับมากินแล้วครับมากินกลับมากินเลยกับเอาไอ้เหี้ยพี่ป๋องมาตอนไหนวะภารกิจสามเอ่อภารกิจที่สามนะให้ให้คุณให้ให้เอิร์ธเนี่ยให้ผมเนี่ยเข้าไปบ้านเดี๋ยวไปหาพี่ป๋องหน่อยพี่ป๋องครับว้าวช่วยด้วยพี่ป๋องป๋องครับภารกิจที่สี่ภารกิจที่สามนะครับให้ให้ให้โอเคบอกนะมือครับโอเคครับอ่าอ่างจากุชี่อืมพอครับพอครับพอครับภารกิจที่สี่นะครับให้ให้คุณนะฮะไม่ได้แพ้ผมหรอกให้คุณนะเผาตรงนั้นครับที่ขังพี่ป๋องอยู่โอเคครับผมว่าทุบไม่ดีกว่าเหรอทุบเลยครับทุบเลยเอามาครับพี่ป๋องเฮ้ยห้ามผมไม่หายนะเฮียเฮียเฮียอะไรวะรายการนี้แม่งไม่ได้เรื่อง